เคยตื่นขึ้นมาจมูกตันแล้วหายใจไม่ออกไหม ต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 100 วันกับโลกของการนอนนะครับ วันที่ 74 โรคภูมิแพ้ ไม่ว่าจะเป็นไรฝุ่นละอองเกสรขนสัตว์เชื้อรา หรือแม้กระทั่งเซลล์ผิวที่ตายแล้วของเรา มันจะทำให้เราจามคัดจมูก น้ำตาไหล และที่แย่ที่สุดนอนไม่หลับ ถึงเวลาที่เราจะชนะแล้วครับ แต่ไม่ใช่ด้วยวิธีการถูบ้านกวาดบ้านนะ อย่างแรกเลยคือ ดักฝุ่นล้ำๆด้วยขี้ผึ้ง ใช้ขี้ผึ้งธรรมชาติถูเบาๆตรงขอบหน้าต่าง และพัดลม ฝุ่นจะไม่ฟุ้งกระจายไปทั่ว ข้อ 2 ถ้าป้องกันจากภายนอกไม่ได้ให้เราป้องกันจากภายในครับ กินโปรไบโอติกช่วยลดอาการแพ้ งานวิจัยบอกว่าจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้จะช่วยปรับภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น กินโยเกิร์ตคีเฟอร์หรือกิมจิทุกวัน มันจะช่วยให้ร่างกายทนต่อสารก่อภูมิแพ้ได้ดีขึ้น และข้อต่อไปสำหรับบ้านใครที่มีพรม ให้โรยเบกกิ้งโซดาผสมน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ลงบนพรม ทิ้งไว้ 30 นาที แล้วดูดออก มันจะช่วยลดความชื้นและเชื้อรา ลดตัวกระตุ้นภูมิแพ้ไปแบบง่ายๆ และข้อต่อไปกรองอากาศด้วยถ่านไม้ไผ่แทนที่จะใช้เครื่องฟอกแพงๆ ลองใช้ถ่านไม้วางตามมุมห้อง มันจะดูดซับสารพิษและกลิ่นอับได้ดีมาก แถมยัง reuse ได้ง่ายๆ โดยการเอาไปตากแดด และข้อที่ 5สำหรับคนที่มีงบซื้อเครื่องฟอกอากาศ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเปลี่ยนทิศของเครื่องฟอกอากาศต้องอยู่ในที่ต่ำเพราะฝุ่นส่วนใหญ่จะกองลงอยู่บนพื้น และถ้าใช้ในห้องแอร์ก็ควรวางใกล้ช่องลมของแอร์ เพราะอากาศที่ถูกฟอกแล้วจะกระจายไปทั่วห้องพร้อมกับอากาศที่เย็น และสำหรับเพื่อนๆที่อยากฟังเสียงผ่อนคลายช่วยนอนหลับง่ายขึ้น ผมทำคลิปไว้บนบ้านแดงแล้ว ลิงก์อยู่ใน bio ครับผม